ตกลงว่า นะ ขยายยังไงก็ไม่พอว่างั้นนะ อธิบดีกรมการแพทย์เผยเมืองกรุงรับผู้ป่วยเกินกำลังมาห้าเท่าแล้ว บุคลากรด่านหน้าทยอยติดเชื้อเอา นี่บุคลากรด่านหน้านี่ที่ เข้าไปแก้ปัญหาอยู่ ทยอยติดเชื้อ เหตุผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นต่อเนื่องทุกวันว่างั้น นี่คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะที่ต้อง เรียนรู้งัดออกมาทุกอย่างแล้วนะยุทธศาสตร์ทุกอย่างที่จะมีความรู้ทุกอย่าง นะที่จะต้องเอามาร่วมด้วยช่วยกัน <coughs> นะ วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม นายแพทย์สมศักดิ์ อ่านว่าอะไรอัคคศิลป์ นะ อัคคศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ กล่าวถึงสถานการณ์ เตียงรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ว่าจำนวนเตียงจำนวนเตียงในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลบางจังหวัด ที่มีการแพร่ระบาดมาก มากๆจะเจอปัญหาเตียง ไอ ซี ยู และกึ่ง ไอ ซี ยู ไม่เพียงพอรองรับ รองรับผู้ป่วย ตอนนี้ก็จะเจอปัญหาเตียง ไอ ซี ยู และกึ่ง ไอ ซี ยู ไม่เพียงพอรองรับผู้ป่วย ตอนนี้ทางออกคือ หากอาการไม่หนักต้องให้รักษาที่บ้าน นะ Home Isolation ซึ่งในกรุงเทพสำนักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช ทำไปแล้วกว่า สามหมื่น เตียง สามหมื่น เตียงนี่จะรับได้กี่วันนะเนี่ย ถ้าวันละหมื่นนี่ก็รับได้สามวัน สามวันเต็มนะถ้าสมมติ สมมติว่าเนี่ยวันละหมื่นแล้วมารวมกันตรงนี้ก็จะได้ นะได้สามหมื่นเตียงก็ได้สามวัน นะรับได้สามวันเท่านั้น สามวันในเฉพาะที่ว่ารักษาไม่หายนะถ้ารวม ถ้าวันละสองหมื่นอย่างนี้ก็รับได้วันครึ่ง ป่วยวันละสองหมื่นเนี่ยรับได้วันครึ่งเต็ม นะ <coughs> ส่วนกรุงเทพมหานครกทมก็ทำไปแล้วหลายพันเตียง รวมถึงแยกกักในชุมชน เนี่ยเฉพาะในประเทศไทยเราเนี่ยนะอ้าวทำได้แล้วสปชชเนี่ยทำเตียงได้แล้ว สามหมื่น เตียง นะทั่วประเทศ ตอนนี้อาสถิติล่าสุด ระบาดวันละ สองหมื่น สามหมื่น เตียงนี่ไม่รู้ใช้เวลากี่วันนะสร้างเนี่ย แต่ว่าโควิดระบาดเนี่ย สองหมื่น วันเดียว สองหมื่น วันเดียว ได้วันครึ่ง นะ สู้กันไม่ได้นะถ้าถ้าจะเอาแต่วิธีการรักษาอย่างนี้นะ ถ้าจะเอาแต่วิธีการรักษาอย่างเดียวสู้ไม่ได้ มีวิธีการป้องกันกับการพึ่งตน นะป้องกันก็คือต้องพึ่งตนในการป้องกันกับพึ่งตนในการ เป็นหมอดูแลตัวเองด้วยนะอาจารย์ว่าพึ่งตนสองอย่างนี่เป็นหลัก นะพึ่งตนในการป้องกัน พึ่งตนในการเป็นหมอ รักษาตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง ให้ถูกต้อง นะเกินกำลังค่อย อาศัยเจ้าหน้าที่สุขภาพมันถึงจะไปรอดนะไม่เช่นนั้นไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอด <coughs> นะ ตกลงสำนักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.ทำไปแล้วกว่า สามหมื่น เตียงส่วนกรุงเทพมหานครก็ทำไปแล้วหลายพันเตียง รวมถึงแยกกักในชุมชน นะ Community Isolation ก็เป็นจุดหนึ่งที่ดำเนินการอยู่ นายแพทย์สมศักดิ์กล่าวว่าขณะนี้เตรียม Hospital ปรับเตียงรับผู้ป่วยสีเหลือง นะร้อยละสิบถึงยี่สิบที่ไม่สามารถ ที่ไม่สามารถทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากไม่สามารถนำ นำถังผลิตออกซิเจน ใส่จำนวนมากได้ นะ ต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วยว่างั้นนะ แต่ขณะนี้ก็ยังติดปัญหา เครื่องผลิตและถังออกซิเจน ก็มีไม่เพียงพอนะตอนนี้ก็ไม่พอกันเห็นไหมอุปกรณ์เริ่มไม่พอ <coughs> แต่ก็พยายามปรับระดับ ปรับระบบเพื่อให้ Hospital เป็นสีเหลืองได้ ขณะเดียวกันก็มีความพยายามของโรงพยาบาลทุกสังกัดขยายเตียงให้เพิ่มมากขึ้น ทราบว่าร่วมมือกับเครือข่ายโรงพยาบาลเอกชน แต่เรียนตรงๆขยายอย่างไรก็ไม่พอกับการระบาดนะนิดเนี่ยเห็นไหม คุณหมอก็ยอมรับละ นะว่า แต่เรียนตรงๆขยายอย่างไรก็ไม่พอกับการระบาด ไม่แน่ใจว่าถึงจุดพีคหรือยังนะยังไม่แน่ใจว่ามันระบาดถึงจุดสูงสุดที่จะดิ่งลงหรือยังนะ แต่ตอนนี้มันก็ยังขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะ สิ่งที่ขยายไม่ได้คือกำลังคนนี่คิดตรงกันเลยเนี่ย บางทีพื้นที่อาจจะพอขอกันได้อะไรได้นะอุปกรณ์ถ้า ประเทศรวยๆหรือว่า ประเทศไหนมีอุปกรณ์มันก็พอเป็นไปได้นะ แต่กำลังคนเนี่ยขยายไม่ได้แน่นอนมันมันขยายไม่ทันนะกว่าจะผลิตคนก็มาช่วยกันเนี่ยไม่ทัน นะถ้าขยายแบบระบบปกตินี่ขยายไม่ทันนะขยายคนเนี่ย มีระบบเดียวคือระบบพุทธะที่จะขยายคนทัน คือสอนให้คนเป็นหมอดูแลตัวเองเท่านั้นที่จะทัน นี่สถานการณ์มันมาถึงตรงนี้ละ นะเนี่ยนะคุณหมอ บอกตรงๆเลยนะแต่เรียนตรงๆเลยเนี่ยอันนี้ท่านอธิบดีกรมการแพทย์นะ บอกเรียนตรงๆ ขยายอย่างไรก็ไม่พอกับการระบาดในตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าถึงจุดพีคหรือยัง สิ่งที่ขยายไม่ได้คือกำลังคนใช่อันนี้มันขยายไม่ทันหรอกแบบระบบธรรมดาทั่วไประบบทางโลกทางธรรมดาทั่วไปไม่ทันนะ ถ้าระบบพุทธะนี่เป็นไปได้ถ้าตั้งหลักดีๆก็เป็นไปได้ที่จะทัน ระบบพุทธะอาจารย์ว่ายังทันอยู่ เอาละ สิ่งที่ขยายไม่ได้คือกำลังคนซึ่งจะหมดแรงก่อน นะหมดแรงก่อนแน่นอนให้บริการอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งสร้างคนก็ไม่ทัน นะกว่าจะผลิตได้แต่ละคนเรียนกันเร็วสุดก็หนึ่งปีเป็นผู้ช่วยพยาบาลอ้าวพยาบาลเอ่อ เทคนิคสองปีพยาบาลวิชาชีพสี่ปีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเจ้าหน้าที่สุขภาพนี่ มากเร็วสุดก็หนึ่งปีนะกว่าจะสร้างได้นะเจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถเบื้องต้น ก็หนึ่งปี เร็วสุดก็นี่แหละหนึ่งปีหกเดือนถึงหนึ่งปีเรียนกัน เร็วสุดแล้ว ก็ได้เท่านั้นนะนะ แล้วก็ไล่ไป รายละเอียดไปอีกเอาไปถึงหมอก็หกปี เภสัช นะอย่างเงี้ย เภสัชห้าหกปี ไม่รู้เรียนกี่ปีไม่รู้เภสัชตอนนี้นะห้าปีอ่ะ ไม่ใช่หกปีเหรอห้าปีนะเภสัชเดี๋ยวนี้เรียนห้าปีเนาะ หมอเรียนกันหกปีนะถ้าไม่ตกนะถ้าไม่ถ้าไม่ตก <laughs> ถ้าตกก็ได้เรียนซ้ำอะไรอะไรเติมกันไปก็ว่าไปนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะอืม สร้างไม่ทันหรอกแล้วโควิดระบาดนี่วันละเท่าไหร่ล่ะ อ่าประเทศไทยตอนนี้สองหมื่น ผลิตบุคลากรได้วันละเท่าไหร่ ฮะ คนที่มาวันหนึ่ง วันวันละเท่าไหร่ วันหนึ่งคนเดียวก็ยังไม่ได้เลย ใช่ไหม วันหนึ่งคนเดียวก็ยังไม่ได้เลยนะใช่ไหมผลิตบุคลากรน่ะ โควิดไปวันละสองหมื่นเอ้าผลิตบุคลากรมาแก้ปัญหา วันละวันละเท่าไหร่ ฮะ คำนวณสิวันละเท่าไหร่ วันละศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งคนนะ วันเดียวก็ยังไม่ได้เลยใช่ไหมมันต้องปีนึงนะกว่าจะได้ผู้ช่วยพยาบาลเอ๊ะผู้ช่วยพยาบาลเขาเรียนกันเท่าไหร่หกเดือนถึงหนึ่งปีปะ นั่นเห็นเขาไปเรียนเอกชนกันหกเดือนก็ได้นะบางที ฮะ เขาไม่ผลิตแล้วนะผู้ช่วยพยาบาล เอาว่าเจ้าหน้าที่ที่มาตรฐานหน่อยนี่ก็เอาปีหนึ่งขึ้นไปเอาเอา เนาะแบบเจ้าหน้าที่เบื้องต้นนี่ปีหนึ่งขึ้นไปนะก็จะได้ นะก็จะหนึ่งคนจะเรียนจบมา จบมาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้สองปีก็ยังไม่ค่อยผลิตเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ผลิตแล้วมั้งสองปี นะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ นะเรียนสองปียังมีอยู่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีเนาะ พยาบาลเทคนิคเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่มีแล้วเนาะสองปีก็ไม่ทำกันแล้วนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีละไม่มีละสองปีมีแต่สี่ปีเนาะ สี่ปี สี่ห้าหกปีตอนนี้เอาเอาสี่ถึงหกปี กว่าจะได้มาแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนปีหนึ่งก็จบไม่เท่าไหร่หรอกไม่กี่พันหรอก เอาสมมติว่าเอาให้เยอะๆเลยถึงเปล่าไม่รู้นะหมื่นนี่ นะ ปีหนึ่งผลิตได้เป็นหมื่นนี่ถึงไหม ไม่น่าจะได้นะปีละเป็นหมื่นเป็นหมื่น เอาเอาให้เก่งๆเลยเอาผลิตได้ปีละหมื่นปีละหมื่นปีละหมื่นเลยเอาแต่ต้องเรียนกันต่อเนื่องพอสมควรนะสมมติผลิตได้ปีละหมื่น แต่เชื้อมันติดวันละสองหมื่น โอ้ยสถิติเราก็ไม่แม่นนะได้ปีละหมื่นหรือเปล่านะหากันก็ยากนะบุคลากรโอ้โหก็จะได้ปีละหมื่นกระจายกันไปแต่ละโรงพยาบาลนี่ไม่ง่ายเลย <coughs> เอาว่าสมมติได้ปีละหมื่นแต่จริงๆสี่ถึง หกปีใช่ไหมก็จะได้ชุดหนึ่งใช่ไหม ถ้าใครมีสถิติว่าปีหนึ่งเขารับราชการกันเท่าไหร่นะ สาธารณสุขนี่จบเอาจบว่ายังรับราชการบ้างไม่รับบ้างเนี่ย จบกันแต่ละ ที่แต่ละแห่งเนี่ย รวมๆกันแล้วมันจะเท่าไหร่นะ เราก็ไม่แม่ช่วงหลังไม่ได้เก็บข้อมูลแต่เชื่อเธอคิดว่าปีละแสนเนี่ยไม่ได้แน่ เอาให้เก่งๆเลยเอาปีละแสนคนเออเป็นไปไม่ได้หรอกบุคลากรสุขภาพทั้งหมดประมาณ หนึ่งถึงสามแสนบวกลบนี่ผลิตกันมาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วใช่ไหม ประเทศไทยมีมาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วบุคลากรทางการแพทย์ยังมีอยู่ประมาณนี้แหละ นะข้าราชการเนี่ยนะบุคลากรสุขภาพอยู่กันประมาณหนึ่งถึงสามแสน แต่โควิดนี่วันละสองหมื่น ลืมลืมลืมสู้กันไม่ได้สู้กันไม่ได้มัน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 สรุปแล้วมันไม่ทันน่ะไปไล่ดูตัวเลขยังไงก็ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันโควิดโควิดแซงก่อน ยังไงก็ไม่ทันอ้าวนี่เขายืนยันว่า สิ่งที่ขยายไม่ได้คือกำลังคนซึ่งจะหมดแรงก่อน ต้องขอความเห็นใจให้กับหมอพยาบาลบุคลากร หน้างาน ตอนนี้หลายคนติดเชื้อ วันนี้มีข่าวพยาบาลที่จังหวัดสมุทรปราการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เช่นกันว่างั้นเนี่ย เห็นไหมบุคลากรติดโควิดเสียชีวิตแล้ว ตอนนี้คงต้องใช้ความโดดเด่นของสังคมไทย ความเข้าใจความเอื้ออารีซึ่งกันและกันมาเสริมแรงกันในการทำงาน เพื่อช่วยกัน กดการระบาดให้ได้ว่างั้นนะจริงๆนะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันจริงๆเลย นะ เนี่ยอาจารย์ว่าถ้าสถานการณ์อย่างนี้นี่การผลิตบุคลากรโดยระบบปกติยังไงก็ไม่พอ ยังไงก็ไม่พอ